สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอข้าวผัดฉ่าปลาทูเจนั่นเองนะผมวัตถุดิบก็จะมีเครื่องผัดฉ่าก็จะมีพริกไทยอ่อนกระชายใบมะกรูดแล้วก็ พริกเม็ดแดงนะครับผมเสร็จแล้วก็ปลาทูเจแล้วก็ ข้าวเปล่านะผมใช้เป็นข้าวแห้งหรือว่าข้าวแข็งจะดีนะครับผมข้าวเย็นนะพูดผิดไม่ใช่ข้าวแห้งนะข้าวเย็นหรือว่าข้าว เป็นข้าวแข็งนะครับผมเสร็จแล้วตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเดี๋ยวผมนำหั่นปลาทูชิ้นพอคำลงไป ทอดนะครับผมไปเจียวไปดาดน้ำมันนั่นแหละ พอมันเหลืองๆแล้วตักออกเลยนะครับผมลองทำทานดูนะครับผมอร่อยจริงๆนะครับผม เราตักปลาทูออกนะครับผมจะใช้ปลาอย่างอื่นแทนทดแทนก็ได้นะครับผมเสร็จแล้ว น้ำมันที่เหลือไม่ต้องตักทิ้งนะครับผมตักก็คือใส่ กระชายลงไปเลยนะครับผม ลงไปผัดเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยเจรสดีเจแล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อให้มันมีสีสันเนาะ ประมาณแล้วก็ซอสปรุงรสแม็กกี้จริงๆรสดีเจไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมถ้าคนไหนที่ไม่ทานรสดีเจไม่ทานผงชูรสเนี่ยไม่ต้องใส่เลยใส่แค่3ตัว น้ำมันหอยเจกับนั่นก็โอเครสชาติก็โอเคแล้วนะผมแต่บางทีเราทำให้ คนที่ว่าไม่ได้ทานเป็นประจำเนี่ยเราก็ควรที่จะใส่เพราะว่าเขายังยึดติดอยู่ประมาณนี้ เขายังติดในรสชาติอยู่เราก็ติดเหมือนกันนั่นแหละแต่เราอาจจะแบบซอฟๆหน่อยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ผัดพอหอมๆเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาทูเจลงไปเลยนะผมเสร็จแล้วก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยเจรสดีเจซอสปรุงรสแม็กกี้นะผมเสร็จแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อให้ ข้าวมีสีสันนะครับผมประมาณนี้ ข้าวเราก็ขยำขยำให้มันแตกก่อนนะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ผัดลงไป ปลาทูเจเราจะใส่ทีหลังก็ได้นะแล้วแต่เราแต่ที่ผมใส่ ลงไปเลยตอนที่ปรุงเพราะว่า น้ำมันจะได้เข้าเนื้อในปลาทูนะครับผมประมาณนี้เราเวลาตักกินกับข้าวก็รสชาติจะโอเคทานคู่กับผักสดเช่นแตงกวาหรือว่าถั่วเข้ากันนะครับผม พอเราผัดผัดผัดขยี้ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาพริกไทยอ่อนนะผมเอาไปทุบนิดนึงทุบให้มันแตกๆเม็ดแตกนิดนึงแล้วก็มาตัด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 ชิ้นเล็กๆก็ใส่ลงไปฉีกใบมะกรูดลงไปแล้วก็ผัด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  ให้มันสลบนะครับผม ให้มันมีความหอมแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการ เมื่อรสชาติโอเคแล้วก็หั่นพริกแดงลงไปพริกแดงนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ที่ผมใส่คือแต่งหน้าคือโรยหน้าให้สวยงามบางทีเราต้องมีสีสันเนาะ ถ้าไม่มีสีสันเนี่ยคนก็จะไม่อยากกินถ้าไม่มีสีสันคนก็ไม่อยากจะดู ทำนองนี้นะครับผมประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยเข้ามาทักทายพูดคุยสงสัยอะไรก็สอบถามกันได้นะครับผมก็ทำกับข้าวไม่เก่งหรอกประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยสวัสดีครับมีความสุขนะ